จะสไลด์ลงไปแล้วนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะดีๆ คือผ่านเครื่องเล่น Transformer ของ Universal มาแล้ว อันนี้คือจิบๆไปเลยนะทุกคน ไกลอยู่เนี่ย ไป คุณพี่ เสียวๆไปเลย คุณลุงทำงานหน่อยพี่ นี่นะครับทุกคนลงมาเรียบร้อยแล้ว